ต้นไป รัฐบาลก็จะเริ่มจ่ายเงินส่วนต่างการประกันรายได้ข้าวให้กับพี่น้องชาวนานะครับ ซึ่งก็จะได้สูงสุดถึงครัวเรือนละกว่า 40,000 บาท นอกจากนี้รัฐบาลก็ยังมีเงินช่วยเหลือให้อีกไร่ละ 1,000 บาท ตามจำนวนพื้นที่ปลูกข้าวของชาวนาแต่ละครัวเรือนครับ คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้ออกมายืนยันล่าสุดว่า ขณะนี้คณะกรรมการได้มีการเคาะเงินส่วนต่างการประกันรายได้ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวนาทั่วประเทศ ในปี 2563/2564 ในรอบที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็จะมีข้าวที่จะได้รับเงินช่วยเหลือทั้งหมด 5 ชนิดนะครับ ก็ประกอบด้วยข้าวเปลือกหอมมะลิ ประกันรายได้ที่ 15,000 บาทต่อตันนะครับ ซึ่งก็จะได้ส่วนต่างตันละ 2,911 บาท 17 สตางค์ ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตันนะครับ ซึ่งก็จะได้สูงสุดที่ครัวเรือนละ 40,756 บาท 38 สตางค์ ต่อมาเป็นข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ประกันไว้ที่ตันละ 14,000 บาท ก็ได้ส่วนต่างตันละ 2,137 บาท 45 สตางค์ ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ก็จะทำให้ได้สูงสุดที่ครัวเรือนละ 34,199 บาท 20 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้านะครับ ประกันไว้ที่ตันละ 10,000 บาท ได้เงินส่วนต่างตันละ 1,222 บาท 36 สตางค์ ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ไร่ ก็จะได้เงินสูงสุดที่ครัวเรือนละ 36,670 บาท 80 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ประกันไว้ที่ตันละ 11,000 บาท ได้ส่วนต่างตันละ 1,066 บาท 96 สตางค์ ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน ทำให้จะได้เงินสูงสุดที่ครัวเรือนละ 26,674 บาท และข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ประกันไว้ที่ตันละ 12,000 บาท ก็จะได้ส่วนต่างตันละ 2,084 บาท 34 สตางค์ ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ก็จะได้เงินสูงสุดครัวเรือนละ 3,349 บาท 44 สตางค์ อันนี้เป็นเงินช่วยเหลือในส่วนของการประกันรายได้ข้าวนะครับซึ่งก็จะเริ่มทยอยจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาทั่วประเทศที่ขึ้นทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนปี 63 นี้เป็นต้นไปนะครับท่านก็รอรับเงินเข้าบัญชีกันได้เลยครับ นอกจากนี้ทางรัฐบาลยังมีเงินช่วยเหลือพิเศษสำหรับผู้ปลูกข้าวหรือว่าพี่น้องชาวนาซึ่งเรียกว่าเงินค่าพัฒนาคุณภาพข้าว ก็ให้ไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่นะครับ1ครัวเรือนก็จะได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้สูงสุดไม่เกิน 20,000 บาท ซึ่งก็จะแบ่งเป็น2งวดนะครับงวดที่1ไร่ละ500 บาทและงวดต่อไปไร่ละ500 บาท ก็จะช่วยพี่น้องชาวนาเพื่อลดปัญหารายได้ลดลง ถ้าอยู่ในช่วงที่ราคาข้าวตกต่ำนะครับ ขณะเดียวกันก็ยังมีมาตรการชะลอการขายนะครับโดยทางเกษตรกรหรือสถาบันเกษตรกรชะลอการขายข้าวเก็บไว้นะครับก็จะมีเงินช่วยเหลือให้อีกตันละ 1,500 บาท ถ้าเป็นสหกรณ์และโรงสีเก็บข้าวไว้รัฐบาลจะช่วยดอกเบี้ยร้อยละ 3และธกส.มีมาตรการในการให้สินเชื่อกับโรงสีเป็นกรณีพิเศษตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนนี้เพื่อซื้อข้าวมาเก็บไว้ลดปริมาณข้าวในตลาดโดยคิดดอกเบี้ยร้อยละ 0.01 และรัฐบาลมีสินเชื่อ SME ด้านการเกษตรโดยให้โรงสีสามารถกู้ในวงเงินถึงรายละ 20 ล้านบาทคิดดอกเบี้ยร้อยละ 4 เป็นต้น